สิเอาจนหมดนี่ออกฮอด
สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย
นั่นแหละ เอาฮอดลูกขี้
อันนี้เฮือนหลังนี้สิเป็นเฮือนเก่าเด้อป้าลุงเอ้ย เฮือนเก่าที่น้องมอสตั้งแต่น้อยๆ พุ้นล่ะป้าลุงเอ้ย ตั้งแต่ว่าไง ตั้งแต่ยายเพิ่นปะ เฮาก็อยู่เฮือนหลังนี้แหละ เฮือนหลังนี้ เฮือนหลังเก่า แล้วก็สินอน ว่าไง สองเฮือนหลังนี้ก็สิเปลี่ยนหลังนอนนะป้าลุง อันนี้บ่มีคนนอนซ้ำบ่ยาย เฮือนหลังนี้นะ ตะกี้เฮานอนห้องนี้ป้าลุงเอ้ย ห้องในนี่ นี่นอนในนี้ มันสิมีเสื่อนะป้าลุง เสื่อคั่นไว้ อันนี้เขาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสินอนนี่ เฮาสินอนข้างนั้น สามคนสี่คน แล้วเขาไผเขาจะมานอนพี้ จักไผนอนพี้ จื่อจำบ่ได้ เฮือนหลังเก่า มีหยังกินยาย
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
สบายดีพี่น้อง
ตำบักหุ่ง ข้าวเที่ยง
กูจะเอาไปนัวม่อนในเบิดอยู่แล้ว
<laughs> นัวๆ ใส่ยายบักหุ่งจะได้ซะ
แกะนะ
ยังงำอยู่ ปลาบักตีนเฮือนลุงเพชรมาเมื่อกี้นี่ โอ้ ดกเป็นดกแล้วอะ รถ 10 ล้อมาใส่เอาก็บ่เบิดแล้วอะ ตีนแล้วนะ
ดกขนาดว่า
เออ ดกเป็นดก กินข้าวเที่ยงมื้อนี้มีตำบักหุ่ง แล้วก็แกงหน่อไม้ หมกปลา
มาแต่นา
โอ้ยาย ข้อยคือบ่เวิร์กปานใด๋ ตำบักหุ่งเหิม
ข้อยมักกินตำบักหุ่งเหิมนะ
แบบบ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ มันหวาน
เออ
หลายคน
มาแต่นาซะ ตำอยู่นากินสองคน
ตำบักหุ่งนะ
อ้าว หมกหมักพริกอันนั้น ครกแตก
พริกหยาบ
หยาบ พริกหยาบใหญ่นะ
ถืกพริกหยาบมาแน่เจ้า
ใส่ลงไปก็ยังบ่ได้ใส่
เออ โอ้ ทีมงานถ่าอยู่ กินข้าวก่อนบ่นะ อยู่ลงบ่ลงไง เจ้ากินก่อนละ เจ้ากินก่อนละ เขาเจ้าอยากเข้า เนี่ย แล้วว่าบักหุ่งเขาต้องลงนะ
แล้วล่ะบ่จ้า
โอ้ ยังปลาแดกเห็ดเผาะบ่เดี๋ยวนี้ เห็ดเผาะนะ ในว่าลูกชิ้น เออ ลีใหญ่ในว่าลูกชิ้น
ได้เห็ดเผาะ
ปลาแดกเห็ดเผาะว่าซั่น มันก็สิแซ่บไปอีกแบบได้ปะลุงเอ้ย ว่าเห็ดปลาแดกเห็ดนี่นะ
อันนี้ปลาแดก
คันปลาแดกเห็ดปวกก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยยาย
เห็ดปวกแซ่บ
เออ ปลาแดกเห็ดปวกนะแซ่บ ปลาแดกเห็ดเผาะกับเวลาเฮาหยำนี่แตกปอกนี่ โอ้ย นัวเลยได้
อ้าว
ตำเบิดนั่นแหละ อย่าตำได้ อย่ากินบ่เบิด
แกะถิ่น เลยค่ะ ฮะ แกะกะมันละ
เอาไปอยู่บ่แหง
ไปปูให้กินน่ะนั่งพื้นกินมันก็คัก
เออ นั่ง
กินพื้นแล้วมันจังคักๆ กินอันนั้นละมันสิบ่คัก
โอ้ย อายุบ่ถึงอันนั้นปลาแดกฮะ
ไม่ได้ยาย อายุบ่ถึงปลาแดก แกะบ่ได้ <laughs> เป็นอะไร
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลาย
เพราะว่าบ่มัก บ่มักปานใด คันก้อยส้มนะคักได้
ปลาแดกปรุงนี่
เออ มันเหนียวเลย สิใส่มีดได้จ้ะ
มีดก็บ่ได้ขืนมาได้ตัวผ้าก็มีหลายอันอยู่
จะสิปาดนะ
เนี่ย สิปาดมะเขือ
ตำบักหุ่งใส่มะเขือยายวะ
เขือสุกหน่อย
มะเขือสุก เฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานเกี่ยวข้าวบ่ลุงเอ้ย เขาเจ้าหิวข้าวเขาเจ้ากินถ่าเลย บ่ไหวแล้วมันว่าแล้วบ่ลุงเอ้ย อันนี้มันก็ 12 โมงแล้วหิวข้าวคือว่าแหละ
เออ
ขนาดว่าน้องมอสก็ยังหิวข้าวเลยตอนนี้
ก็ยังอันรู้สึกว่าข้อยสั่นเลยได้เลย
เริ่มสั่นเลย
เบิดลิตรกาแฟไหม
เบิดลิตรกาแฟ อันหากาแฟกินได้ยายเด้อ
เออ
บ่ไหวเด้อตอนแลงนี่ ตอนเช้าเช้าบ่ได้กินกาแฟว่าเมื่อย
ของเจ๊อยู่
เออ
เขาแล้ว เขาแล้ว
ตำใส่มะเขือ ปกติน่ะใส่กับแป้งนำพ่อลุง โอ้ย เออ ใส่กับแป้ง ใส่กับขั่วกับปูไปจั่งซั้นยาย แก้มแซ่บ
โอ้ย บักนาวยังขึ้นมาหน่อยแท้
บักนาวสีแม่นบ่ น้ำลายแล้วเขาเจ้าว่าบักนาวอันนี้ หักมันจะคล้ายหมากส้มไปใส่บ่ลุงเอ้ย มันบ่แม่นคล้ายหมากส้ม คล้ายหมากส้มโอเนาะ มันจะหวานๆ ส่วนหลายได้ตึก เบิ่งได้บ่น้ำนะ เขาเจ้าขายหยังมากินยาย เขาจะมาขายหยัง
จ้ะ
ข้าวก่ำบ่ ข้าวเหมาบ่
บ่แม่น
บ่แม่นข้าวเหมาบ่
เขาว่าบ่แม่นเขาเจ้า
เออ พอแล้วยาย
บ่ บ่ เขาเจ้า
นึกว่าข้าวเหมา ใส่บักหุ่งกับในบักกะทินบัดนี้
หุ่งกับหุ่งเหิมได้ปะลุงเลยเหรอ
หุ่งเหิม หอมหอม หิวข้าวเลยตอนนี้
น่ะ เอาน้องมด เอาเนี่ย
มา มา
คือแท่นเขาจ้ะ
หวานหวาน ทั้งหวานทั้งกรอบ
มะฮุ่งอัน มะฮุ่งแม่ในร้านก็เป็นอันหมากดิบมันบ่แซ่บนะคะ
สุกนะแซ่บ
เนาะ สุกกรอบดีเนาะ
มันหวาน ทั้งกรอบทั้งหวาน บางคนติดใจกินมื้อน่ะยาย บางคนต่อยกินมื้อน่ะ
บ่
ตัวที่มันเละเลย มันหวานนะ บางกกน่ะบ่หวานครับ บางกกน่ะ
แม่ต่อยว่าไอ้มามาเป็นหยัง มดถามีถามหาไอ้คุณเอามากินหมูหงเนาะ ฉันละหากินผู้เดียวเด้อนี่
บ่แล้ว
แซ่บๆมัน
น้ำเย็นเรามากินน้ำเลยนะฮะ
กินใช่ไหม
มากินหลังก็ได้
กินข้าวอยู่พี่ป่ะแม่
เออ
พูดได้นะ
เขากิน
ไปแบ่งเอาที่ใส่พวกหมกนะ แกงใหม่นะอยู่ทางก็มีได้ แกงใหม่หมกป่า ตำหมักถั่ว ไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ากินบัดนี้ ตัวปูแยงใส่เลย ทำไหมแม่
เข้ามานั่งเลยนั่ง
เด้
เข้ามานั่งเข้ามานั่ง
น้ำลงมือของน้ำนะ เอ้ยอยู่ก็ได้ได้เบิด ว้าปูนผาแยงใส่เลยแม่น้องมิว แซ่บๆนำกันมาลงไง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ตำหมักหุ่ง
แกงอะไร
แล้วก็มกอะไรก่อนเนี่ยน้องมิว
ปลา
มกป่า เจ้าหวนไปจัก
คิดว่าหมกไก่
เอาคิดว่าคอยก็ว่าหมกไก่แรกๆนะ หมกป่า แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่มีนะ
แกงหน่อไม้แบบแข็ง
ออกออกลูกใส่
ๆมานั่งนะมานั่ง
เข้ามานั่งเลยนั่ง
นี่น้ำของน้ำนะ
เออ น้ำของน้ำอ่ะ
ลงมายายเขาจะกินอยู่พุ่นบ่ทางพุ่นนะ
เออ เขากินอยู่พุ่น มาเอาแล้วตำบักหุ่งทั้งนั้นเด้อ มาเอา มาเอา มานะแม่ พ่อสู้มานะแม่
มากินข้าวนำกันมาลงไง
เอามาหยิบเอา มาซาหยิบเอง เออ เป็นให้กันตั้งข้าวนำแม่ติละลูก เป็นข้าว
ตำบักหุ่งเป็นตาเผ็ดแท้ เออ
ไปเอาถ้วย ถ้วย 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 นี่ใส่หมกปลา
แข็งไปเอาเด้ออยู่เด้อ
เข้ามานั่ง
แซ่บอยู่
กินกัน ตำบักหุ่ง
หิวข้าวเนาะ กินผู้เดียว
กะแม่น กูก็ว่าอย่างนั้น กินโลดเด้อ กูก็อย่างนั้น เผื่อลูกหลานสิมาคบ
กินแล้วล่ะ เออ นั่งกินผู้เดียวแล้วหิวเนาะ หิวแต่ 10 โมงครึ่ง
กะแม่นล่ะ
เราก็อันเองไว้ตอนไหน
มา สลาย
น้ำแข็งไปเอาเด้อ น้ำแข็งเด้อ
ฮะ ใส่หมกปลาไปทางไก่ชนพู้น
เด้อ ใส่ลูก
ใส่หมกปลาแม่มึง
ไก่ชนไปถือไก่ชน
ไปทางนั่ง
ยังเบล โอ้ย
ตำบักหุ่ง ตักมาพอมึง
แล้วแบ่ง
เอามากินได้ไหมพี่ เอามานี่
บ้าบ่ เอามาไว้ เอาหยัง
ตักตำบักหุ่งมา
เอามา
ไปให้อ้ายตักหา
เออ เออ เออ
กินไก่เมียอีกเท่าไอ้มัดอยู่
เอาเมียไอ้มัด
เมียโตคือกันนั่นแหละโตได้เมียก็คือกันนั่นแหละ
อันนี้เห็ดเผาะ เห็ดเผาะปลาแดก เอ้า
กินหน่อยๆแซ่บนะ
อ้าว
ได้พอ
ตักบัดนี้
วะ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ได้แซ่บบ่
เอาบ่วง
เฮ้ย บ่วงเฮ้ยก็ไม่รู้
ใส่บ่น้ำตาลนะ
หวานแล้ว
บ่ใส่บ่
บ่ใส่
บ่ใส่ก็บ่ใส่
เนี่ย นี่หมักอันนี้ เอาให้เขาปลาแดก
เอา
มัด
ปุ๊บปลาแดกเฮา
มาเอาเอง เอาเอง
ไม่ได้กินแล้ว
ปลาแดกมันอะไรอะ
ปลาเนี่ย อันนี้ปลา ปลาสั่ง
กินแม่ปลาแดก กินเบิ่งแม่ปลาแดก ปลาแดก กินเพาะ กินแม่แหละ
นี่แหละ นั่งตั้งวงแล้วนี่แหละ เอาจัง
มันอยู่ละ กันแตกตาม
นะ บ่หำ ย่อไปให้อีนางไก่เนี่ย คุณนะ นั่งหลับคุณนะ จักเลย ปั๊มแล้วนั่ง เพื่อสิไปหาจอกได้ก็บ่แม่นของง่ายๆ
ตำโลด
ไปซื้อมากนี่ ยังกะบิ
สมัคร
โหไม่ใส่
พากันอยากทิ้งบ่นี่ ได้ทิ้งบ่
หวานไผ่ดี ดีท้องดีใส ตอกโลด
เหมือนปักแปะบ่
มันหนัก
แปะ
ของปลาเนี่ยจับมากกว่า
เฮ้ยเนี่ย จกบ่เชื่อแหละ บ่เชื่อแหละ มันบูดอะ เอาดอกนั่น
เป็นไงเนาะ
ตาลายแล้วก็
ได้ชุดงามอีกบ่นะ ไปหนังไทยนะ
และบ่ยากคันแม่น
เข้าไปเขาบอกกินตำหูบ่
เอาละ ก็ตำถั่วถ้วย
จัง
มึงก็อย่าโป่งกว่า
ระเบิดนิวเคลียร์กัน
เฮ้ย มันเดี๋ยวเด้อ จะได้ผมบ่
อ๋อ ตากแล้ว
ระเบิดนิวเคลียร์ ตากแตกตามึง มันเราแตกแล้ว มันแตกแล้ว ไปมึง แง่แบบดี เบิ่งมา
นั่นนั่น
โอดแม่มาดิ โอ้ย อย่าคือแล้ว เศร้า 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 เศร้า
เศร้าบ่ดีแล้ว มันคือ ทำไมเราตัวอะไรแบบจะตาย
เดี๋ยวก็
เฮ็ดบ่แห้งเด้อ สั่นเนี่ย แซ่บบ่แล้ว แซ่บบ่
จังอีก
จังจะลอยแม่ง แม่งอันนี้เบิ่งอีหล่าสิก่อนนี่
ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุงเอ้ย